ขั้นตอนที่ห้าของ Customer Journey คือการทำให้ลูกค้าตื่นเต้นกับแบรนด์ของคุณ ฉะนั้นการสร้างแบรนด์นะครับ การสร้างความตื่นเต้น ส่งมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับลูกค้า จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อสินค้า เช่น ร้านทำผม ย้อมผมครั้งแรกแถมบริการทำเล็บฟรีอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ลูกค้าประทับใจและกลายมาเป็นลูกค้าของเราได้ หก คือการซื้อซ้ำนะ ในขั้นตอนนี้เป้าหมายก็คือเราจะต้องทำยังไงนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อหรือเกิดการอยากซื้อซ้ำในสินค้าของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น วันนี้คุณซื้อโน้ตบุ๊กในราคา สองหมื่นแปดพัน บาท เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท คุณจะได้รับการประกันเครื่องหากเกิดปัญหาในเวลา สาม ปีนะครับ มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความประทับใจและไว้วางใจในสินค้าของเราจนเกิดการซื้อซ้ำ ข้อที่ เจ็ด Advocate คือการบอกต่อ เมื่อลูกค้า มีความประทับใจกับเราหรือมีประสบการณ์ที่ดีกับเรา เขาก็จะมีความสุขและมักจะแชร์ประสบการณ์เหล่านั้นให้กับคนอื่น เป็นการบอกต่อนะครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือเมื่อไหร่ที่พวกเขาบอกต่อให้กับลูกค้าคนอื่น โดยที่เราไม่ต้องทำคอนเทนต์นะครับ หรือเป็นตัวตั้งในการที่จะกระจายข่าวนั้นออกไป นะครับ เขาอาจจะแชร์ผ่านทางรีวิว ผ่านการเขียนหรือผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายของการทำ Customer Journey ก็คือการทำให้ลูกค้าเป็นผู้สนับสนุนของเรา ในขั้นตอนนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยกระจายข่าวเกี่ยวกับแบรนด์ของเรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นพวกเขาจะบอกเล่าเรื่องราวและแนะนำแบ่งปันข้อเสนอต่างๆ เพราะพวกเขาเชื่อว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีเขาเรียกมีคุณภาพ มีการนำเสนอที่ดีให้กับลูกค้า ยกตัวอย่างนะครับ ธุรกิจโรงแรม หากธุรกิจโรงแรมสามารถวิเคราะห์ Customer Journey ได้ อย่างแรกก็คือ หนึ่ง เขาจะต้องสร้างการรับรู้ในการส่งโฆษณาเข้าไปในช่วงวันหยุดยาวให้กับกลุ่มพนักงานประจำ หรือไปพูดถึงห้องพักและบรรยากาศของโรงแรมว่ามีอะไรบ้างเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักระยะเวลานานนะครับ และการพักผ่อนครั้งนี้อาจจะกลับมาทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง นั่นคือสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้า สอง Engagement คือสร้างคอนเทนต์แนะนำกิจกรรมที่มีในโรงแรมว่ามีอะไรบ้าง เหมาะสมสำหรับกลุ่มไหน ไปกับเพื่อน มีกิจกรรมร่วมกันทำอะไรบ้างในสถานที่ใดน่าสนใจนะครับ ข้อที่สาม Subscribe คือการให้โปรโมชั่นส่วนลดห้องพักแลกกับข้อมูลอีเมล ถ้าลูกค้ากรอกอีเมลหรือกรอกเบอร์โทร เราก็จะส่งโปรโมชั่นพิเศษไปให้ ข้อที่ สี่ Convert คือการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและส่งโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าในแต่ละเทศกาล จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสนใจ ต้องระมัดระวังว่าไม่ส่งจนมากเกินไปนะครับ ข้อที่ ห้า การสร้างความตื่นเต้นให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าตกลงจองห้องพักกับเราแล้ว เราทำการส่งวิดีโอโปรโมทกิจกรรมประจำเดือนนั้นแถมไปกับอีเมลนะครับ เช่น กิจกรรมเดือนนี้เป็นปาร์ตี้ริมหาดเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความตื่นเต้นที่จะมาพักโรงแรมของเราได้ ข้อที่ หก การซื้อซ้ำนะครับ เมื่อคุณสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าใหม่แล้ว ลูกค้าเขามาใช้บริการของเราเป็นครั้งแรก ครั้งต่อไปคุณอาจจะส่งคูปองส่วนลดในการอัปเกรดห้องพักเพียงแค่เพิ่มเงินไม่กี่บาท สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะกลับมาใช้บริการซ้ำนะครับ ข้อที่ เจ็ด Advocate คือเมื่อลูกค้าเกิดความประทับใจมีประสบการณ์ที่ดีนะครับ ลูกค้าก็จะบอกต่อโดยการถ่ายรูป แล้วก็โพสต์วิดีโอประทับใจผ่านทางโซเชียล ก็เป็นการเหมือนกับเป็นการบอกต่อสู่คนอื่นนะครับ ข้อที่ แปด ก็คือการโปรโมทนะจากความประทับใจสู่การแนะนำในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ลูกค้าที่มีความจงรักภักดีต่อแบรนด์ของเราเนี่ยจะทำการประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆของโรงแรมของเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายให้กับการทำโฆษณาหรือการทำแคมเปญในลักษณะนี้นะครับ ถัดมาองค์ประกอบที่สามอ่าคือการเลือกใช้ช่องทางในการสื่อสาร ฉะนั้นการทำ digital marketing สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือในช่องทางสื่อสารต่างๆเนี่ยเราควรจะเลือกใช้ช่องทางไหนนะครับในการส่งข้อมูลไปยังลูกค้า ช่องทางแรกก็คือสื่อที่เราเป็นเจ้าของนะครับ เช่นสื่อออนไลน์ที่เราสามารถเข้าไปควบคุมนะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์เราอาจจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการปล่อยคอนเทนต์ของเราเรื่องราวของเรานะครับ ออกมาให้ดาวน์โหลดผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางบล็อก สอง ผ่านทางสื่อโฆษณา เช่น โฆษณาผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Google AdWords หรือแบนเนอร์โฆษณาต่างๆ เพื่อเป็นการโปรโมท สาม ผ่านทางสื่อที่เกิดขึ้นจากการบอกต่อ เช่นการตลาดแบบปากต่อปาก การบอกกล่าวของลูกค้าที่พูดถึงบนโลกออนไลน์ในเชิงบวกนะครับ พูดถึงคอนเทนต์ของเราจากเว็บไซต์อื่น จากโซเชียลมีเดีย ซึ่งถือว่าเป็นการตลาดรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้แล้วก็มีลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์ของเรา และที่สำคัญในยุคปัจจุบันคือการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทุกคนก็ยอมรับกันแล้วนะครับว่าแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube LinkedIn หรือ Pinterest แพลตฟอร์มเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มในการรับรู้ของแบรนด์และการมีส่วนร่วมของลูกค้า และองค์ประกอบที่ สี่ ที่สำคัญก็คือนำแผนไปปฏิบัติและจ่ายงานสู่ทีม ฉะนั้น การที่เรารู้จักช่องทางสื่อสารทางการตลาดนะครับ เราก็ควรที่จะนำแผนการตลาดนั้นมาลงมือปฏิบัติ แล้วก็กระจายงานทำงานกันเป็นทีม ซึ่งตัวเครื่องมือดิจิทัลต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นการสร้างโอกาส สร้างความท้าทายใหม่ ให้กับฝ่ายการตลาด ที่จะขับเคลื่อนองค์กรผ่านทางการทำกิจกรรมทางการตลาดมากขึ้น ฉะนั้นทีมการตลาดในปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทำงานใหม่ ตำแหน่งงาน digital marketing ควรมีทักษะนะครับ ที่มีการมอบหมายงานทักษะความสามารถของตำแหน่งงานนั้นๆ ฉะนั้นทักษะที่ควรจะมีก็คือ หนึ่ง Content Strategy นักการตลาดจะต้องมีการวางคอนเทนต์นะครับออกไปสู่ลูกค้า และมีความแตกต่างจากแบรนด์คู่แข่ง สอง มีการบริหารจัดการโครงงานทางด้านดิจิทัล จะต้องเก่งเรื่องการบริหารจัดการติดตามการประสานงานกับผู้ว่าจ้างต่างๆนะครับ สาม ต้องมีทักษะเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์แบบมีเหตุผล นะสามารถตอบได้ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่จะสามารถนำไปต่อยอดอย่างไรได้บ้าง สี่ Brand Marketer นะครับเป็นนักสร้างแบรนด์ทำให้แบรนด์ขยายได้อย่างไร้ขอบเขตจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์ จากในประเทศไปสู่ต่างประเทศได้ ห้า เป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอส อี โอ ก็คือสามารถ search เจอข้อมูล ทักษะการสืบค้นข้อมูลนะครับ การที่เราสามารถ ปรับปรุงตัวเว็บไซต์หรือคอนเทนต์ของเราให้สามารถค้นหาได้ เราก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ข้อที่ หก มีทักษะของนักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์นะในยุคปัจจุบันเนี่ยการทำเว็บไซต์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราจำเป็นต้องมีประสบการณ์ แล้วก็สร้างเว็บไซต์ที่ดีให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ นะและสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นในบทนี้ก็จะพูดถึงสิ่งสำคัญมากในการทำการตลาดที่เราเรียกว่า Digital Marketing ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจในภาพรวมก่อน และสามารถที่จะตั้งเป้าหมายในการทำธุรกิจโดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นในบทนี้ก็จะทราบเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ของการนำ Digital Marketing มาใช้กับธุรกิจนะครับ และอย่าลืมนะกลับไปทำแบบทดสอบท้ายบทด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในบทที่ สอง สวัสดีครับ